สำนักงานปศุสัตว์อำเภอฝางขอแนะนำศูนย์เรียนรู้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอฝาง ซึ่งมีคุณลุงประเสริฐเจ้าของศูนย์ ได้เรียนรู้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง และ นำมาขับเคลื่อน ในการดำรงชีวิต โดยศูนย์เรียนรู้ได้มีการจัดสัดส่วนของ บริเวณผังของเนื้อที่ทั้งหมด ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่แบ่งเป็น ศูนย์เรียนรู้ด้านปศุสัตว์ มีการนำเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็ ในส่วนนี้ ยังมีการ แยกพื้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับการเลี้ยงสัตว์ปีกหลายๆตัวด้วยกันเช่นไก่งวง แล้วก็ไก่สวยงาม ซึ่งเป็นที่ ต้องการของตลาด และนอกจากนี้ทางศูนย์ ได้ น้อมนำหลัก เศรษฐกิจพอเพียง มาดำรงชีวิต โดยไม่ได้แยกสัดส่วน ว่าจะต้อง เด่นในสัตว์ประเภทไหน นอกจากนี้ยังมีสุกรนะครับ ซึ่งเป็นสุกรที่นำมาเลี้ยงเป็นสุกรหลุม ซึ่งวัสดุที่ใช้รองพื้นก็สามารถทำมาเป็นปุ๋ย ที่จะต่อยอดไปกับแปลงผักทั้งหลายในสวนของคุณลุงประเสริฐ ซึ่งมีทั้งหมด สิบเอ็ด ไร่ด้วยกัน นะในส่วนของหมูหลุมก็ดำเนินการตามหลักวิชาการที่ทางปศุสัตว์กำหนด และนอกจากนี้ก็มีการ สร้างศูนย์เรียนรู้ด้านประมงนะก็มีการนำ กบมาทดลองเลี้ยง แล้วก็มีปลา ซึ่งเป็นปลาที่ใช้ เลี้ยงใน แหล่งน้ำทั่วไปนะครับ และนอกจากนี้ ทางศูนย์ได้มีการจัดการ ระบบดิน และก็ การเรียนรู้ด้านการปลูกพืชปลูกผักต่างๆอีกอีกหลายอย่าง ในศูนย์ ซึ่งจะเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเจ้าของศูนย์ให้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ ได้อย่าง สะดวกสบายไม่ขัดสนตามหลัก ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า